สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่ามาพบกับสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางอ่าหวยลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด อ่ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผล อ่ามาดูผลของวันที่ เก้า กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าผลวันที่ เก้า เนาะ หกตัวออก เก้า สี่ สอง หก สอง สอง นะคะ พี่น้องจ๋า อ่ารอบก่อนนั้นแอดรูดสองไปมาตามหลังเนาะ อ่าแต่ว่าวันนี้อ่ะ มาเฉพาะเด่นเก้านะคะ เด่นเก้านี้ก็จะเข้าล่างของ ล่างของหกตัวนะคะ ถ้านำไปวิ่งไปรูดก็คงได้เนาะ พี่ๆทางสปปลาวเนาะก็แล้วก็ทางไทยบางพื้นที่นะคะ แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ อ่าส่วนตัวรูดแอดก็หลุดไปเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ อ่ามาตามต่อกันของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่ามาดูตัวเด่นกันเนาะพี่น้องจ๋า เอ็ดกระเว้าลงหน้าลงหลังพี่น้องคำเตือนแล้วคำเตือนอีกเนาะ เมาตัวเลขนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูตัวเด่นของวันนี้นะคะ เด่นก็จะมี สาม เก้า แล้วก็แปดนะคะ แต่ว่าแอดอาจจะวิ่งรูด วิ่งรูดที่เก้าเนาะพี่น้องจ๋า ทำออกมาเก้าได้เยอะกว่าแอดเราจะ จับผิดอีกไหมเนาะงวดที่แล้วก็ไปจับเอาห้า มาออกเก้า งวดนี้เอาเก้า วิ่งรูดที่เก้านะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเก้าเด้อ สามกับแปดไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่าสำหรับพี่ๆที่รอแนวทาง อ่าเลขธูปน้องแมวเนาะอ่ารอบนี้แอดอัดเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับงวดที่แล้วเนาะ อ่ะมาดูงวดที่แล้วพี่น้องจ๋าแอดก็ส่งเข้าในกลุ่มเนาะ หกเจ็ดสองนะคะ ตัดเล่นก็ได้หกสองสองหกด้วยนะคะ อ่ามีงวดก่อนเนาะพลาดงวดนี้ก็มานะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวของวันที่สิบเอ็ดนี้แอด จะทำเป็นคลิปให้นะคะ พี่น้องจ๋าจะได้ดูด้วยกันเนาะ อ่าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับเก้าเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนที่แอดชอบด้วยเนาะอ่าเดี๋ยวรูดกันก่อนนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นำไปพิจารณาดูก่อนเด้อพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะอ่าแนวทางแอดก็มีเข้าหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนสำหรับลูกกลมๆเนาะ อ่าเก้าสี่นะคะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดแล้วก็เก้าเก้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นเนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง แป๊บหนึ่งนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าแปดนะคะ อ่าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ไม่ชอบเก้าเนาะสามารถนำอ่าแปดกับสามไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปแอดก็ฝากเลยนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะอ่าแอดก็มีสามสูตรนะคะคือสูตรเม็ดเดียวชุดสองตัวบนล่างแล้วก็โค้งสุดท้ายแอดก็จะลง อ่าห้าหกโมงเย็นหน่อยนะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็แนวทางธูปน้องแมวนะคะบางที แอดเลิกงานค่ำนะคะพี่น้องจ๋าเลิกห้าโมงห้าโมงกว่ากว่าจะถึงบ้านเนาะเมื่อวาน แนวทางธูปก็ลงค่ำเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าลงในกลุ่มค่ำเหมือนกันแต่ว่าโค้งสุดท้ายของของวันที่เก้าแอดมีบอกเลขธูปน้องแมวไปด้วยว่าตัวไหนนะคะ อ่า วันนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ